เดี๋ยวผมออกไปล่อให้คุณโบเตรียมยิง เตรียมเข้าชาร์จ มาเลยมาเลยชาร์จชาร์จชาร์จ โอ้โห ก่อแม่งโคตรหนา
ผมอะ ต้องยิงหัวนะ
อ่า คุณคุณแซมต้องไปทางซ้ายนะถ้าเดินตรงไปนี่อาจจะโดนบวก อีกตัวหนึ่งเข้ามาแล้ว
มันหันหน้า
ย่อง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  อ่า โอเคปล่อยปล่อย
ตัวหนึ่งระยะ
มัน
ตัวหนึ่งระยะ
โอเคเดี๋ยว
มันหันหน้าไปทางนี้ใช่ไหม
Heading to this place.
น่าจะใช่ อ่าคุณแซมเข้าเข้า
ไม่ย่องเหรอ
<unintelligible> หนามาก คุณแซมต้องใช้ skill ช่วยอะตาบอดตาบงตาบอด
ใช่ใช่ ผมจะปามีดไง
อ่าเนี่ยออก
ถ้ามีจังหวะผมปามีดฆ่ามันได้เลย
ออกหน้า ออกหน้าต่างไปอยู่ซ้ายมือเลย เนี่ยอยู่ซ้ายมือออกไปเห็นเลยเนี่ยอยู่เนี่ย โบไอยอยู่บนหัวคุณแซม
เอ้ย ชิบหาย ขึ้นบันไดมาเจอเลยมันอยู่ตรงไหนเนี่ย ผมผมว่าผมเช็คมุมช้าแล้วนะ
ห้อง ขึ้นไปมันอยู่ในห้องขวามือ
ยิงธนูไฟฟ้าดักไว้ก่อน
มาละมาละมาเจอละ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 
โอ้โห
เรียบร้อย
ล่วงอย่างไวอะ
ผมก็ ผมก็ไม่มีเกราะ